แสนกว่า ยังไงบ้างบังเมื่อกี้
ก็พอใจนะพอใจก็
วันนี้ถือว่าคว้าชัย
ครับ มาเยือนถิ่นเขาชนะได้ <laughs> ก็พอใจครับ
บางทีครับเขาเองเขาก็มองว่าเขาไม่น่าถึงกับแพ้
ครับ
บางทีมีความคิดเห็นยังไงครับ
ก็เราก็ดูเราชนะเพราะเราตัวเดินตัวขยันยกสี่เราก็เดินตลอดยกห้าเราก็เดินจนเป็นต่อเราถึงหยุด
อืม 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 เขามองว่าเราก็น่าจะชนะได้
เราก็ดูเราชนะครับ
โอ้นี่อาชีพแสนกว่ามาแล้วครับนุ่นนักมวย
อ่ะมาแล้วเดี๋ยวพูดคุยในเดียวเลย อ่ะ แสนซน
ครับบางอย่าง
อาชีพอะไร
เป็นไง วันนี้อาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้
แต่หน้า
150,000 โอ้โห
ที่นู่น 40,000 190,000
เป็นไงครบ5 ยกนี่เรามั่นใจไหม
มั่นใจหมดยกสี่มั่นใจแล้วว่าเขาเขี่ยวลง
หมดยกสี่ก็มั่นใจแล้ว แต่เขาเองก็มั่นใจนะว่าเขาน่าจะชนะเราเรามีความคิดเห็นยังไงอ่ะ
ก็ ยกสามยกก็เบียดเบียดเขาเหลี่ยมกว่าครับแต่ยกสี่ผมได้ทั้งยก ก็ยกห้าต้นยกห้าก็ได้ครับ
เราเอง เราก็มั่นใจว่าเราชนะถูกต้องแล้ว
ใช่ครับถูกต้องถ้ายกห้ามาเต้นเราก็อาจจะแพ้เหมือนครั้งที่ผ่านๆมา
เขาเอง แต่ยกห้าช่วงครึ่งยกแรกเราก็เดินก่อน
ใช่ครับ
จนมั่นใจแล้วก็มาตั้งรับมาเต้น
ใช่ครับ
อย่างที่เห็นเลยใช่ไหมเขาเองไม่สบายใจอยากแก้มือนี่เรามีความคิดเห็นยังไงบ้าง
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
น้ำหนักไหนครับ
น้ำหนักนี้ครับ
น้ำหนักนี้เลย125วันนี้อาชีพทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ครับผม 190,000ครับ
190,000
190,000
190,000 บาท
ครับผม
ที่บอกว่า100,000นี่ไม่ใช่ทั้งหมดเบ็ดเสร็จ190,000 บาทโอ้โหเคยได้เยอะมากขนาดนี้ไหม
ครับผม ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย
ครับผม
เอาเงินไปทำอะไรครับแสน
มีแต่ได้แต่ว่าเอาไม่ได้ครับมีแต่เยอะ
อ๋อมีแต่ยอดเยอะกว่านี้แต่ว่าเอาไม่สำเร็จ
ใช่ครับ ครับ
ได้แต่เพียงตัวเลข
ครับ
วันนี้ได้เงิน190,000สดๆดีใจไหมครับ
ครับ ดีใจมากครับ
เอา
ลอตเตอรี่พี่นัท10 ใบนะเว้ย
พี่นัทบอกแล้วครับว่าลอตเตอรี่ให้พี่นัท10 ใบนี่ครับพี่นัทก็ยินดีครับเอาละครับน้องวันนี้ดีใจด้วยครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเราหน่อยครับ
ลอตเตอรี่พี่นัท 10ใบนะเว้ย
ก็ฝากติดตามไปเรื่อยๆครับจะทำผลงานให้ดีที่สุดครับ ครับทุกๆไฟต์ครับ
วันนี้190,000ก็กลับไปที่พักก็นอนหลับแน่นอน 100%
ครับนอนหลับฝันดีครับ
ครับผม ครับผมน้องก็ยินดีและดีใจด้วยครับผมครับ
คู่เอก
ครับเนี่ยแสนซนเอราวัณครับอาชีพ
ส่วนเองว่าฉีดไป 190,000ครับ
190,000 บาทครับ